โอ้ย นอนรอจนเหนื่อย อ้วนเอ้ย มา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 กินกล้วย โอ้ยตายแล้ว นอนรอพ่อทำงาน จนกลไม่รู้จะกลยังไงละ อืมอืมอืม มามาเดี๋ยวแกะเปลือกก่อน อ่าเอาไปก่อนมันลูกใหญ่มากเลยอ้วน อืมอ่ะแล้วก็ไปนอนต่อนะ ไม่ต้องทำอะไรหรอกวันๆเนี่ย มีหน้าที่นอนอย่างเดียว อืม อันนี้พ่อไม่ได้ เตรียมไว้ให้เลยอ่ะอ้วนอืมนั่งลงด้วย อ่ะอีกสักสามลูกแล้วกันวันนี้ ในฐานะที่เป็นเด็กดี อืม นั่งกลนรออยู่ อืม อ่ะเดี๋ยวมีอีก พ่อจัดให้เต็มมากวันนี้ ในฐานะที่เป็นเด็กดีครับ อ่ะ กินเสร็จแล้วก็ไปนอน เดี๋ยวพ่อทำอีกสักแป๊บเดี๋ยวก็เสร็จแล้วแหละ อืม โอ้โอ้อีกนิดนึง อันนี้เปลือก <laughs> นี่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 เออ อ่ะ โอเค นอนต่อได้ <laughs> ไป เร็ว <laughs> ขอบคุณครับที่รับชมครับผม ขอบคุณครับ ไปนอนต่อแล้วครับผม ขอบคุณครับ